สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อัปเดตกันต่อเนื่องเหมือนเดิมครับในเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐ แน่นอนว่าใครที่มีมือถือจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมแล้วก็ดำเนินการลงแอปพลิเคชัน รวมไปถึงในเรื่องของการยืนยันตัวตนให้สำเร็จ วันนี้เราจะมาดูกันนิดนึงว่าในส่วนของนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐปรากฏนะครับหน้าสุดท้ายล่าสุด เพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการลงทะเบียนเนี่ยแสดงรูปแบบไหนอย่างไรอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พร้อมช่วงท้าย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนิดนึงว่าเว็บไซต์ของนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐว่านะครับเว็บไซต์ของนะครับ Digital Wallet นะครับผมนะมีหน้าตาแบบไหนอย่างไร มีแนะนำแนวทางแบบไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงท้ายนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับตามที่หลายท่านรับทราบดี ซึ่งจะต้องดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าจะเป็น App Store Play Store นะ Android หรือ iOS นะครับดาวน์โหลดมาจากทางนั้นนะครับแล้วก็ติดตั้ง เมื่อเราติดตั้งครับผมนะก็จะเข้าสู่กระบวนการของการอะไรครับสมัคร ก็จะมีในเรื่องของการสแกนบัตรประชาชนนะครับกรอกข้อมูลนะครับ Laser ไอ ดี หลังบัตร ตามด้วยการสแกนใบหน้า และที่สำคัญก็คือการอะไรครับกำหนดผู้ใช้นะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับหลายท่านมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าจะตั้งรหัสผ่าน จะต้องทำอย่างไรนะครับผมนะในส่วนของรหัสผ่านเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะสำหรับนะครับในเรื่องของรหัสผ่าน ส่วนชื่อบัญชีเขาก็จะมีนะครับนะแต่ว่าถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะสำหรับผู้ใช้นะเพราะว่าบัญชีผู้ใช้เนี่ยมันจะขึ้นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเลย แต่ท่านจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เขาก็มีคำแนะนำในเรื่องของการตั้งบัญชีผู้ใช้เนี่ยนะต้องมีนะครับไม่ต่ำกว่าสี่อักษร ต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคำแนะนำเนาะสำหรับบัญชีผู้ใช้นะท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนหรือใช้นะครับตามที่เขากำหนดนะก็คือเป็นอะไรครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของรหัสผ่านอันนี้เราต้องตั้งนะครับ กรุณาสร้างรหัสผ่านที่ปลอดภัย ซึ่งเขาก็กำหนดว่านะครับมีไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษรนะท่านต้องดูตรงนี้เป็นคำแนะนำ ในส่วนของ แปด ตัวอักษรเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร เขาบอกว่าต้องมีอักษรอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งตัวที่มันเป็นอะไรครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะนะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับผมนะก็เป็นตัวเลขนะฮะก็ต้องดูตามนี้ และต้องเป็นอักษรนะครับผมนะภาษาอังกฤษเท่านั้นภาษาไทยไม่ได้ นี่ฮะท่านก็ต้องดูตรงนี้เป็นแนวทางเมื่อตั้งปุ๊บก็กดยืนยันมันก็จะดำเนินการผ่านนะครับแล้วก็เปิดให้มีการอะไรครับเลือกว่าจะเป็นสแกนนิ้วมือหรือไม่นะถ้าเป็นโทรศัพท์ของท่านนะครับรุ่นใหม่ๆก็เลือกเป็นแบบอะไรครับสแกนในส่วนของลายนิ้วมือก็จะง่ายไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่านทุกครั้งถูกไหมครับอ่านี่ก็เป็นสเต็ปในเรื่องของเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนแต่ว่ามันก็จะมีหลังจากนั้นเมื่อดำเนินการสำเร็จเขาก็จะให้ท่านยืนยันเบอร์โทรศัพท์ถูกไหมท่านก็ดำเนินการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ตามสเต็ปตรงนี้เลยนะครับนะเมื่อนะครับยืนยันปุ๊บให้กรอกถูกไหมครับแล้วก็จะต้องมีเลขรหัส โอ ที พี ตรงนี้ก็ดำเนินการใส่ให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นว่านะเบอร์โทรศัพท์ของท่านยืนยันสำเร็จแล้วในระบบนี่ฮะก็ถือว่าแจ้งกันนะครับแต่ไม่สุดแค่นี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราแนะนำท่านมาโดยตลอดสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการดำเนินการนะครับนะถ้าใครดำเนินการตามนี้ถือว่ามาถูกขั้นตอนแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือว่าหลายท่านอาจจะยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับนะก็จะมาปรากฏหน้านี้ในสิ่งที่เราอัปเดตไปแต่ล่าสุดครับทางด้านของแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อเราดำเนินการนะครับตามระบบขั้นตอนที่เราบอกไปตะกี้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับยืนยันเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยจะมาปรากฏหน้านี้ครับหน้านี้คือเป็นหน้าที่พร้อมสำหรับเกี่ยวกับการอะไรครับแจ้งสถานะซึ่งเขาก็บอกอย่างนี้ครับว่าคุณพิสูจน์และยืนยันตัวตนวงเล็บ เค วาย ซี ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อย คุณสามารถเริ่มลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นะครับได้วันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่นะครับหรือหน้าตาหรือข้อความล่าสุดที่บอกว่าเราดำเนินการมาถูกต้องแล้วสำหรับผู้ที่มีมือถือนะนะครับมีดอกดาวตรงนี้นิดนึงครับคุณสามารถตรวจสอบข้อมูลชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับได้ที่แอปพลิเคชันทางรัฐเมนูตั้งค่าและข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาให้เราเข้าไปดูหลังจากที่เราทำการนะครับผมนะดำเนินการถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องขึ้นหน้าตาแบบนี้นะอันนี้ก็แจ้งกันให้กับสมาชิกทุกท่านที่ใช้มือถืออยู่แล้วก็ดำเนินการอะไรครับลงแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ยืนยันตามที่เราบอกตามที่ขั้นตอนที่เราแนะแนวไปนะครับผมนะจนมาถึงหน้านี้ก็เดี๋ยวรอเตรียมพร้อมสำหรับอะไรครับวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับการเริ่มลงทะเบียนนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการลงทะเบียนก็ตามที่เราแนะนำในคลิปก่อนหน้าซึ่งเดี๋ยวไงใกล้ๆเรามาอัปเดตแล้วก็สอนวิธีการทำนะครับนะทีละสเต็ปทีละขั้นตอนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะนั้นก็นี่คือภาพล่าสุดนะครับท่านไหนที่ขึ้นแบบนี้แล้วพิมพ์มาแบ่งปันกันนิดนึงนะใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมก็ขอบพระคุณมาอย่างสูงส่วนท่านไหนยังไม่ถึงหน้านี้ถึงหน้าไหน อัปเดตกันได้ พิมพ์มาแบ่งปันกันได้ว่าติดปัญหาอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราหาวิธีเสริมและช่วยกันนะให้ท่านมาถึงนะครับภาพเดียวกันตรงนี้เพื่อจะเตรียมพร้อมในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์โครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับผมนะช่องทางที่น่าสนใจนะครับวันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปดูนิดนึงครับว่าช่องทางผ่านเว็บไซต์ทางด้านของภาครัฐหรือกระทรวงการคลังดำเนินการถึงไหนแล้วนะครับขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์ของอะไรครับภาษาอังกฤษนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวไปดูหน้าตากันว่าเขาทำประมาณไหนอย่างไร เพื่อให้กับทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพนะครับผมนะเพื่อนะจะเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับในเรื่องของเว็บไซต์ของเขานะครับยังไงก็ขออนุญาตนะครับเข้าไปเพื่อแบ่งปันแนวทางนะครับนะแล้วก็วิธีการเรียนรู้สำหรับโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่านะครับอันนี้เมื่อเราเข้า Google นะครับผมแล้วก็ดำเนินการพิมพ์นะครับนะมาเรียบร้อยนะครับในเรื่องของโครงการนะครับผมนะก็จะมาสู่หน้านี้ครับก็คือเป็นในเรื่องของหน้าหลักนะที่เป็นเรียกว่าโครงการนะครับนโยบายภาครัฐเพื่อประชาชน ด้านบนก็เขียนคำว่าอะไรครับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับหน้าหลักของเขานะก็จะมีหน้าหลักคุณสมบัติข้อกำหนดนะครับวิธีลงทะเบียนนะผ่านแอปทางรัฐแล้วก็วิธีการจ่ายเงินนี่ฮะน่าสนใจนะครับเพราะนั้นหน้าหลักมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับในส่วนของหน้าหลักเนี่ยนะครับผมก็จะมีประชาชนทุกคนมีคุณสมบัตินะครับที่โครงการกำหนดแนวทางการลงทะเบียนดังนี้อ่านี่เขาก็จะมีบอกนะหนึ่งครับนะก็จะต้องสมัครใช้แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผ่านสมาร์ทโฟนนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่าเพราะนั้นท่านก็สามารถดำเนินการได้ สองครับให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนโดยเปิดลงทะเบียนระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยายนนะครับผมนี่เขาก็จะมีระบุตรงนี้ไว้เช่นเดียวกันนะครับผมนะส่วนผู้ที่ไม่มีมือถือก็รอวันที่สิบหกนะครับกันยายนส่วนรายละเอียดนะว่าลงอย่างไรลงที่ไหนเดี๋ยวรอคลังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับหากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับพบปัญหาจากการลงทะเบียนโครงการติดต่อศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนท่านสามารถโทรเบอร์นะครับหนึ่ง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 นะครับให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาก็จะเจอสำหรับในส่วนของนะคุณสมบัติและข้อกำหนดการเข้าร่วมโครงการสำหรับประชาชนนะครับนี่ฮะเขาก็จะมีระบุอย่างนี้เลยนะครับก็คือเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอันนี้ต้องเช็คกันสัญชาติไทยมีอายุสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับณวันที่เปิดรับลงทะเบียนวันนั้นเขากำหนดก็คืออะไรครับนะประมาณถึงวันที่สิบหกกันยายนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าต้องเช็คตรงนั้นนะครับเพราะว่าเป็นข้อกำหนดเขานะครับ ข้อที่สี่ก็บอกว่านะครับผมนะไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้ที่มีรายได้เจ็ดวันก่อนนะครับผมนะเปิดลงทะเบียนโครงการนี่นะครับผมก็เป็นข้อมูลนะครับผมนะเขาก็จะมีประมวลผลซึ่งก็เป็นข้อมูลภาษีปีที่แล้วนั่นเองนะครับในส่วนของเงินฝากบ้างเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่มีเงินฝากนะครับกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกเจ็ดรวมกันเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับโดยมีการตรวจสอบเงินฝากจำนวนหกประเภทได้แก่อะไรบ้างมีเงินฝากกระแสรายวันมีเงินฝากออมทรัพย์นะฮะอ่ะขออนุญาตดูกระแสรายวันนิดนึงก่อน คำว่าเงินฝากกระแสรายวันเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าคนที่มีเงินผ่านแต่ละรายวันถูกไหมนะครับแล้วก็เกิน ห้าแสน บาทนั่นก็แสดงว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้รับสิทธิ์นะเพราะว่าเขาเช็คนะครับเงินฝากกระแสรายวันเลยรวมไปถึงนะครับในเรื่องของเงินฝากออมทรัพย์นะเงินฝากประจำนะครับเงินฝากบัตรเงินฝากนะครับใบรับเงินฝากผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่ออื่นๆที่มีลักษณะเดียวกันในข้อ หนึ่งถึงห้า นะครับโดยเงินฝากนี้หมายถึงนะครับเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปแบบสกุลเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมถึงนะครับเงินฝากในบัญชีร่วมนะก็จะเป็นบัญชีของใครของมันประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็แจ้งกันนะครับแล้วก็เป็นรายละเอียดนะครับตามที่เว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช เขากำหนดรายละเอียดไว้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านสามารถเข้ามาศึกษาดูตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่หกครับต้องไม่เป็นนะครับผู้ที่อยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ผู้ที่ถูกระงับนะครับหรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของภาครัฐผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของภาครัฐอันนี้ก็นะก็ถ้าเจอในส่วนของตรงนี้สามข้อนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะในส่วนของพระภิกษุสงฆ์ต่างๆนะก็สามารถที่จะนะถ้าคุณสมบัติถูกต้องก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของวิธีการนะครับนะลงทะเบียนแอปทางรัฐท่านมาดูตรงนี้ได้เขาเป็นนะครับวิดีโอเลยนะนะครับก็ไปดูวิธีการกันหรือจะดูขั้นตอนถูกไหมฮะก็สามารถกดเข้าดูได้นะอันนี้ก็ดีมากนะครับผมนะเนี่ยฮะ เข้าไปดูนะครับก็มีสเต็ปชัดเจนนะว่าเออเวลาเข้ามาแล้วจะต้องทำอย่างไรถูกไหมครับนะกดในส่วนของการสมัครเข้ามาถูกไหมฮะแล้วต้องทำอย่างไรเนี่ยเขาก็จะมีบอกหมดเลยเห็นไหมสแกนแล้วก็ใส่ข้อมูลนะครับนะมีการอะไรครับสแกนใบหน้านะฮะแล้วก็มีการใส่รหัสนะครับผู้ใช้รหัสผ่านตามที่เราบอกไปเห็นไหมนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแล้วก็มีพินนะครับที่ใส่สองครั้งเห็นไหมอ่านี่ก็เป็นลักษณะนะครับจนมาถึงหน้านี้ซึ่งที่เราเคยอัปเดตไปถูกไหมแต่ว่าปัจจุบัน มันเปลี่ยนล่าสุดแล้วถูกไหมก็คือเป็นในการระบุว่าท่านเนี้ยนะได้อะไรครับได้มีการยืนยันตัวตนเนาะผ่าน เค วาย ซี เรียบร้อยอ่านี่ก็หน้าตรงนี้อัปเดตนิดหนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็เป็นลักษณะนะครับนะทีนี้ในส่วนของข้างล่างมาดูต่อนิดนึงครับนะก็จะเป็นวิธีการใช้จ่ายนะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเขาบอกว่า วิธีการใช้จ่ายเนี่ยนะมันก็จะมีระหว่างประชาชนกับผู้ประกอบการร้านค้าการใช้จ่ายภายใต้โครงการประชาชนสามารถใช้ได้ในพื้นที่ระดับอำเภอนะซึ่งเขาก็ระบุทั่วประเทศนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภออ่ะมาดูกันครับ สำหรับนะครับนะในเรื่องของการชำระเงินภายใต้โครงการก็เป็นแบบพบหน้าที่เรียกว่า face to face นั่นหมายความว่ามีโอกาสสแกนใบหน้าด้วยซ้ำนะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับนะหลายท่านก็มีคำถามว่าเอ๊ะเราจะต้องจ่ายผ่านทางไหนแอปทางรัฐหรือไม่หรือนะครับในแอปพลิเคชัน mobile เออก็อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยจะต้องตรวจสอบจากนะครับที่อยู่ของร้านค้าที่เป็นไปตามนะครับนะที่ลงทะเบียนไว้กับโครงการ และที่อยู่กับประชาชนที่ใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้านในขณะที่ลงทะเบียนโครงการและขณะที่ใช้จ่ายกับร้านค้าต้องอยู่ในเขตอำเภอเดียวกันนะกับการชำระเงินจึงจะสมบูรณ์นะอันนี้เป็นเงื่อนไขนะฮะสำหรับของการใช้จ่ายแล้วก็ชำระเงินนะภายใต้โครงการนี้อ่ะดูสามารถดูตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าดูหลักใจความสำคัญคืออะไรครับก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับพื้นที่อำเภอนะฮะภายใต้อำเภอตามทะเบียนบ้านนะอันนี้ก็ต้องเป็นลักษณะทั้งอะไรครับทั้งผู้ใช้ก็คือประชาชนแล้วก็ร้านค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับอำเภอนั้นๆนะครับสองประชาชนจะต้องใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมถึงห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ระดับประเทศและก็ระดับท้องถิ่นนะอันนี้ก็ว่ากันนะครับผมนะก็เป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ สามครับร้านค้าเนี่ยไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังจากประชาชนจ่ายแต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่สองเป็นต้นไปหมายความว่านะครับก็คือว่าถ้าเราเนี่ยนะครับผมนะได้รับเงินจากประชาชนครั้งแรกเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้อะไรครับก็ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินสดได้นะร้านค้าจะต้องไปอะไรครับไปใช้จ่ายก่อนหมายว่าเอาเงินเนี้ยไปซื้อเพื่อไปหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะนะไปเขาเรียกว่าเอาเงินของประชาชนถูกไหมเพราะเป็นร้านค้าเอาไปซื้อของวัตถุดิบเข้าร้านของเรานั่นแหละนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นสเต็ปเป็นประมาณนั้นนะอ่ะท่านก็สามารถเข้ามาดูได้เงื่อนไขตัวที่สี่ ของนะครับสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ อันนี้เขาก็ระบุไว้ว่าเป็นสินค้าทุกประเภทเข้าร่วมโครงการได้ยกเว้นนะครับ Negative List ได้แก่อะไร ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชากระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์นะครับจากกัญชากระท่อม ถูกไหมครับ บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำเพชรพลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เครื่องมือสื่อสารนะฮะ ก็ระบุไว้ตามนี้นะครับ ในการใช้จ่ายตามโครงการครับ ก็ไม่รวมถึงธุรกิจบริการนะครับ ทั้งนี้การปรับปรุงสินค้า Negative List ให้เป็นไปตามกระทรวงพาณิชย์พิจารณากำหนดนะครับ วงเล็บเงื่อนไขของสินค้าครอบคลุมถึงการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้า และการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าครับ นี่ฮะ ก็ต้องดูนะครับ ข้อที่ห้าครับ วิธีการใช้จ่ายนะ ซึ่งเป็นการใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้ดังนี้ รอบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็ก จนถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็กนะครับ นี่คือรอบที่หนึ่งนะนะครับ มาดูกันครับว่ารอบที่หนึ่งยังไง ประชาชนต้องชำระ ค่าสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์บนแอปพลิเคชันของหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าที่มีลักษณะนะครับ เข้าข่ายร้านค้าขนาดเล็กจนถึงร้านค้าสะดวกซื้อนะครับ ขนาดเล็กตามกระทรวงพาณิชย์กำหนด โดยไม่รวมถึงห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีก ค้าส่งนะครับนะ ขนาดใหญ่ระดับประเทศ และก็ระดับท้องถิ่นนะครับ สองครับ ต้องมีการซื้อขายสินค้ากันจริงๆ สามครับ เป็นการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ โดยประชาชนครับต้องมีที่อยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอเดียวกันกับสถานประกอบการ และผู้ประกอบการร้านค้าขนาดเล็กนั้นด้วย สี่ครับ การซื้อขายสินค้าผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องดำเนินการทำธุรกรรมการซื้อขายและสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระค่าสินค้านะครับกันแบบพบหน้า Face to Face และไม่มีกระบวนการใดๆในการซื้อขายนะครับที่ดำเนินการผ่านช่องทางออนไลน์หรือผ่านคนกลาง ไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆ และไม่ให้ทำซ้ำส่งต่อหรือวิธีการอื่นใดกับ คิว อาร์ Code อ่านั่นแสดงว่านะครับในการใช้จ่ายจะต้องใช้ คิว อาร์ Code แน่นอนนะในแอปพลิเคชันของหน่วยงานนะครับที่เข้าร่วมโครงการเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการทำธุรกรรมแบบพบหน้าดังกล่าวอ่ะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่นี้ก็เริ่มเผยมานิดนึงนะครับเชื่อว่าสำหรับในเรื่องของการ ทำ คิว อาร์ Code เนี่ยเริ่มคุ้นๆนะความหมายคือร้านค้าเนี่ยต้องมีแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นถุงเงินหรือเปล่าอ่านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าร้านค้าถูกไหมนะครับผมจะต้องมีการเขาเรียกว่าเจนหรือเขาเรียกว่าการกดราคาสินค้านั้นแล้วก็เจนออกมาเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ให้อะไรครับประชาชนเนี่ยคนที่มีสิทธิ์เนี่ยไปสแกนแล้วก็ดำเนินการจ่ายเออนะครับผมนะคุณคุ้นไหมนะครับผมนะถ้าใครคุ้นดีโครงการก่อนหน้าถูกไหมครับเขาใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ถุงเงินนะร้านค้าคือถุงเงินนะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยใช้แอปเป๋าตังนะแต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่าผ่านอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ว่าก็เป็นไปได้นะครับก็คือสามารถที่จะร้านค้าเนี่ยใช้แอปนะครับถุงเงินเหมือนเดิมแต่ว่าประชาชนเปลี่ยนมาเป็นอะไรครับการใช้จ่ายผ่านนะครับแอปโมบายเออก็เป็นไปได้หรือแอปอื่นๆก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะครับมาดูรอบที่สองนะครับเป็นต้นไปที่เป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้านะครับเขาบอกว่า ผู้ประกอบการร้านค้าต้องชำระค่าสินค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์บนแอปพลิเคชันของหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าอีกแห่งหนึ่งนะครับผมนะสองต้องมีการซื้อขายสินค้าจริงนะครับผมอ่ะก็ก็ว่ากันนะครับนี่คือเป็นลักษณะวิธีการที่เขานะครับกำหนดไว้ท่านสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ สำหรับข้อนี้ก็คือข้อที่หกร้านค้าที่จะสามารถถอนเงินสดได้เฉพาะร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีและมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ร้านค้าอยู่ในระบบภาษีที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการได้ได้แก่ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีเงินได้บุคคลนะครับหรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเฉพาะที่มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด แห่งประมวลนะครับรัชอากรเว้นแต่ร้านค้าได้รับการยกเว้นภาษีตามประมวลรัชอากรโดยร้านค้าอยู่ในระบบภาษีข้างต้นต้องมีการปฏิบัติหน้าที่ทางด้านภาษีดังนี้กรณีร้านค้าประกอบกิจการตั้งแต่สองปีขึ้นไปจะต้องเป็นผู้ที่ยื่นแสดงรายได้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับในปีหกห้าและปีหกหกติดต่อกันสองปีนะครับกรณีนะครับผมร้านค้าที่ประกอบกิจการน้อยกว่าสองปีจะต้องเป็นผู้ที่ยื่นแบบแสดงการรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือภาษีมูลค่าเพิ่มติดต่อกันตั้งแต่เริ่มประกอบกิจการจนถึงปัจจุบันนะครับ รวมไปถึงร้านค้าใหม่ที่ยังไม่ครบกำหนดการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นะครับนะในปีแรกหรือนะครับรอบระยะเวลาบัญชีแรกจะพิจารณานะครับผมนะกิจการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นนะอันนี้ก็ นะเป็นเงื่อนไขก็น่าสนใจเพราะว่าใครที่จะไปเปิดร้านใหม่ๆณตอนที่มีโครงการก็ยากนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ดูเงื่อนไขนี้นะครับร้านค้าต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์แบบรายเดือนในการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับนี่ก็เป็นเงื่อนไขของเขาอ่ะก็ถือว่านะครับแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับยังไงก็ไปดูรายละเอียดแล้วกันนะครับผมนะก็เป็นเว็บไซต์ของนะครับผมนะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของนะครับทางด้านของรัฐบาลที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเขาก็มีประมาณนี้ส่วนวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับยังไม่ปรากฏเดี๋ยวมาดูกันว่านะมันมีนะครับในเรื่องของนะครับวิธีการสอนอย่างไรก็เดี๋ยวมาอัปเดตเผื่อเว็บไซต์ผมเชื่อว่าก็จะมีในเรื่องของนะครับผมนะข้อความต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยๆอัปเดตไปอีกทีหนึ่งว่าจะมีคำแนะนำอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันและติดตามกันวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวในอย่างที่บอกไปครับถ้ามีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมก็นำมาพูดคุยแบ่งปันอัปเดตให้กับท่านรับทราบแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ